18 นัด 19 นัด ตกไปเลย
นะครับ ความเสียหายรวมๆก็ประมาณ 60,000 กว่าบาท ซึ่งถามเขาก็จะชดใช้ ทั้งหมดครับ ครับ ครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชน ไม่ต้องเป็นห่วงฮะถ้าใครกระทำผิดในพื้นที่ลำพูนแล้วก็เป็นความผิดที่มาส่งเสริม ในเรื่องของความ ไม่ปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนก็ต้องถูกดำเนินการโดยเด็ดขาดทุกรายอยู่แล้วครับตรงนี้ครับ
มันถึงแล้วเหรอ มันถึงแล้ว
ตกใจก่อนเลยตอนแรกอะ
ตกใจอยู่
คิดว่าเป็นรอยอย่างตอนแรก
ตรงนี้นัดหนึ่ง
ก็มันเป็นช่วงเวลาประมาณตี 2นะครับตี 2ซาวนิดๆนะครับ ประมาณซาวห้านั่นแหละครับตี 2ประมาณซาวห้า ผมยังมานอนเตี้ยครับ ผมก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละตรงนี้เลยหน้าคอมนี่เลยครับ แล้วสักพักมันได้ยินเหมือนเสียงจุดประทัดดังต้มต้มต้มอย่างเงี้ยครับดังมาจากทางนี้ครับ ผมได้ยินประมาณ5นัดเพราะผมใส่หูฟังอยู่เล่นเกม ครับ แล้วพอนัดที่4อะครับมันรู้สึกว่า มันมีเศษกระจกตรงเนี้ยกระเด็นมาโดนตัวผมไง ครับ ผมก็ลุกไปเปิดไฟดู ก็เลยเห็นว่าเอ้ยมันมีรูกระสุนอยู่ตรงนี้อะครับ ถามว่ากลัวก็ รู้สึกตกใจอะครับที่แบบว่าเฮ้ยมันยิงเข้ามาได้อย่างไรอย่างเงี้ยครับ บัดนี้ตอนนั้นเวลานั้นบัดนี้ออกไปดูจ้ะครับเพราะว่ารู้สึกกลัวขนาดเลยว่าเฮ้ยมันเขาจะไปหรือยังแล้ววินาทีนั้นคิดว่าเขาก็คิดดูว่าเฮ้ยเขามีคู่อริที่ไหนหรือเปล่ามีคนที่เขาอยากจะทำร้ายเขาอย่างหรือเปล่ายังไง ผมกลับไปคิดดูนะว่าเอ๊ะมันกลับมามีไผ่หน้ายังไง จากนั้นผมก็เลยแจ้งไปโทรแจ้งไป191ครับ <coughs> พอรอสักพักเป็นกลับมาแล้วก็เลยออกไปดูกัน พอเดินสำรวจดูครับแต่ว่าเป็นมันไม่ได้ยิงแค่เจาะจงแค่ร้านผมคือยิงตั้งแต่ ร้านเดือนผ้าม่านมาเลยครับประมาณ 4-5 ร้านครับยิงก่อนหน้ามาแล้ว มานัดที่11นะครับน่าจะเข้าร้านผมอีกครับ12เข้าร้านตัดผมข้างร้านผมตรงนี้ยังไง ครับ